ค่ะตลาดท่องเที่ยวของจีนยังถือว่าเป็นอันดับหนึ่งนะคะที่เข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทย แต่ว่าช่วงที่ผ่านมาคุณชวินก็มีการปราบปรามไม่ว่าจะเป็นทัวร์ศูนย์เหรียญหรือว่าการดูแลท่องเที่ยวจีนนะคะ
ครับ
ดังนั้นค่ะอาจจะมีผลกระทบต่อตลาดการท่องเที่ยวโดยเฉพาะคนจีนนี่แหละค่ะยิ่งในช่วงตรุษจีนด้วยแล้ว
ใช่ครับตรุษจีนนะครับวันหยุดเยอะนะครับคนจีนที่ผ่านมาก็นิยมเดินทางมาท่องเที่ยวประเทศไทยด้วยนะครับแต่เทศกาลตรุษจีนปีนี้จะเป็นอย่างไรนะครับตลาดท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวจีนจะเป็นอย่างไรครับเดี๋ยวเราติดตามกันกับรายงานครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
หลังเกิดอาการสะดุดจากการจัดระเบียบทัวร์ผิดกฎหมายหรือทัวร์ศูนย์เหรียญเมื่อปลายปีที่ผ่านมาจนสร้าง after shock ให้นักท่องเที่ยวจีนที่สร้างรายได้หลักให้กับประเทศไทยหายไปแต่ในช่วงตรุษจีนที่กำลังจะมาถึงตลาดดังกล่าวเริ่มส่งสัญญาณฟื้นแม้ยังไม่แรงเท่าที่ผ่านมา เทศกาลตรุษจีนถือเป็นช่วง Golden Week ที่นักท่องเที่ยวจีนจะเดินทางมาท่องเที่ยวกันอย่างคึกคักโดยปีนี้อยู่ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม ถึง สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งทางยุทธศักดิ์สุภสรผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.ประเมินว่าจะมีนักท่องเที่ยวจีนเดินทางมาไทยราว สองแสนสี่หมื่น คนลดลง เก้าเปอร์เซ็นต์ จากตรุษจีนปีก่อนสร้างรายได้ประมาณ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ ล้านบาทลดลง สี่เปอร์เซ็นต์ สาเหตุของการชะลอตัวเนื่องจากยังอยู่ในระยะฟื้นตัวจากมาตรการปราบปรามทัวร์ผิดกฎหมายประกอบกับปีนี้ตรุษจีนอยู่ในช่วงปลายเดือนมกราคมนักท่องเที่ยวบางส่วนเพิ่งเดินทางในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมาจึงมีการชะลอตัวเดินทางในช่วงนี้ จากการตรวจสอบยอดจองที่นั่งเที่ยวบินของสายการบินต่างๆที่บินเข้าไทยในช่วงตรุษจีนมียอดจองตั๋วล่วงหน้า เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ และจากการสำรวจของ ซีทริป บริษัทนำเที่ยวรายใหญ่ของจีนพบว่าไทยยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวอันดับหนึ่งที่ครองใจชาวจีนในช่วงตรุษจีนซึ่งสะท้อนถึงทิศทางที่ดี ขณะที่สมาคมผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวสัมพันธ์ไทยจีนประเมินสถานการณ์นักท่องเที่ยวจีนในช่วงตรุษจีนนี้ว่าเริ่มเห็นสัญญาณบวกแต่คงไม่คึกคักเท่าปีที่ผ่านมาเนื่องจากเครื่องบินเช่าเหมาลำหรือ charter flight ยังไม่กลับเข้าสู่ภาวะปกติเพราะอยู่ระหว่างปรับราคาให้สูงขึ้นตามมาตรการยกระดับการท่องเที่ยวสู่คุณภาพของทั้งทางการจีนและทางการไทย
ใกล้เทศกาลตรุษจีนนะครับนักท่องเที่ยวจีนก็จะกลับเข้ามาเยอะขึ้น แต่ว่าคงเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยคงเทียบกับปีที่แล้วไม่ได้ ปีที่แล้วเนี่ยเราสำรวจจากของสมาชิกนะครับที่ที่ที่เข้ามาในช่วงสิบวัน สิบวันตรุษจีนนะครับก็มีอยู่ประมาณ หกแสนกว่าหกแสนกว่าคนนะครับหกแสนกว่าคนในช่วงสิบวันทั้งแออัดกันเยอะแยะมาหรือว่าปีที่แล้วจะเป็นช่วงกุมภาต้นเดือน รวมมาทั้งเดือนเนี่ยดูไปแล้วมันเยอะมากแต่ว่าปีนี้เราก็คิดว่าอาจจะ drop ไปหน่อยนึง อยู่ที่ประมาณ เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของปีที่แล้วนะครับอาจจะตัวเลขอยู่ที่ประมาณสัก สี่แสน ห้าแสน ต้นๆ
ส่วนตลาดนักท่องเที่ยวจีนจะฟื้นกลับมาในระดับเหมือนที่ผ่านมาได้เมื่อไหร่นั้นยังยากที่จะคาดการณ์เพราะกว่าจะกระตุ้นให้นักท่องเที่ยวจีนมาไทยได้ปีละมากกว่า เจ็ด ล้านคนต้องใช้เวลานับสิบสิบปี นอกจากนี้ยังมีหลายปัจจัยเข้ามาเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นความเชื่อมั่นของการทำทัวร์ในไทยการคุมเข้มผู้กระทำผิดด้านการท่องเที่ยวและมาตรการในการดูแลความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว
โลกนี้ทุกคนแย่งนักท่องเที่ยวจีนอยู่ และไม่ใช่ประเทศไทยคิดว่าเขาจำเป็นต้องมาเที่ยวประเทศไทยยังไงก็มาประเทศไทยอยู่แล้ว ถ้าคิดอย่างนี้ก็ก็ให้คิดใหม่ว่าเราคิดผิดคุณภาพด้านบริการ ความปลอดภัยนี่คือสิ่งสำคัญ ถ้าเราสร้างได้ตรงนี้ได้นะแล้วก็คุณภาพคงที่ได้นะผมก็คิดว่า เขายังไงก็มั่นคงกับประเทศไทย
จากสัญญาณบวกที่เกิดขึ้นทางททท.มั่นใจว่าในปีนี้ภาพรวมของนักท่องเที่ยวจีนจะสร้างรายได้ให้ไม่ต่ำกว่า ห้าแสนล้านบาทจากนักท่องเที่ยวไม่ต่ำกว่า เก้า ล้านคนโดยยังเป็นนักท่องเที่ยวสำคัญที่ผลักดันให้รายได้ด้านท่องเที่ยวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้คือ สองล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่น ล้านบาท ทีมพิกัดข่าว NOW ยี่สิบหก รายงาน
ครับแม้ว่าปีนี้เองนะครับตลาดนักท่องเที่ยวจีนจะได้รับผลกระทบจากทัวร์ศูนย์เหรียญนะครับปีที่ผ่านมาแต่ตัวเลขนักท่องเที่ยวจีนก็ยังคงเกินเป้าเดี๋ยวต้องมาลุ้นต่อนะครับว่าปีนี้ตัวเลขจะเป็นอย่างไรครับเพราะว่าถือว่าเป็นตลาดสำคัญเลยนะครับเป็นตลาดหลักที่ช่วยสนับสนุนการท่องเที่ยวไทยนะฮะ
ค่ะ อืม จริงค่ะ อาค่ะ